สามร้อยเมตรนะครับก็จะเจอปั๊มปตทนะครับ และนี่นะครับเขา
พี่ผมอยากได้รถจัง มีรถในดีๆแนะนำมั่ง
เฮ้ยรถดีๆเหรอเดี๋ยวพี่พาไปดูที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์ รถดีรถบ้านคุณภาพไปเดี๋ยวพี่พาไปดูกัน
ใช่ ครับผม
ไป โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ ถนนเพชรเกษมขาออกจากกรุงเทพกันนะครับเราจะ พาน้องต่างชาติ ไปดูรถกันนะครับรถบ้านแท้คุณภาพ และนี่นะครับเต็นท์ยีนออโต้คาร์ จะผ่าน ป้ายพุทธมณฑลสายห้าไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ตรงไปนะฮะ อีกประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็จะเจอปั๊มปตทนะครับ และนี่นะครับปั๊มใหญ่ปตทเราจะเลยปั๊มนี้ไปก่อนเลยนะครับ อ่าใกล้ถึงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องมายูเทิร์นใต้สะพานกัน จะยูเทิร์นใต้สะพานนี้กันเลยนะครับ ยูเทิร์นมาเสร็จแล้วซ้ายมือเราจะเจอโรงพยาบาลมหาชัยสองกันเลยนะครับป้ายก็ ใหญ่ๆกันแบบนี้เลยนะครับ อีกประมาณ สามกิโลเมตรครับเราก็จะถึงเต็นท์ยีนออโต้คาร์แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันว่าจะมีรถอะไร โอเคนะครับ แล้วมาถึงเราจะเจอป้ายคอฟฟิศอยู่ซ้ายมือนะครับ และเช่นกันนะครับเต็นท์ยีนออโต้คาร์เราก็จะอยู่ซ้ายมือเช่นเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับใกล้ถึงแล้วแล้วเราจะถึงเจอตึกสมใจอยู่ซ้ายมือกันแบบนี้นะครับนี่ก็คือใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่เต็นท์ด้านหน้านะครับสีส้มๆเลยครับเต็นท์สีส้ม และนี่ครับเราก็ถึงเต็นท์ยีนออโต้คาร์กันแล้วนะครับโอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวเชิญด้านในครับผม
ผมมีรถแนะนำมั้งครับ
ครับ ทางเต็นท์เรามีรถ
รถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์
ให้เลือกหลายคันนะครับ ทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเดินชมก่อนนะครับวันนี้มาชมรถ
ครับ
เก๋งหรือกระบะดีครับ
ครับผม เอากระบะได้ครับช็อปซิ่งซิ่ง
ชอบ